ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนบ้านน้อย ชุมชนที่มีชื่อเสียงอย่างมากในด้านการทำขนมไทยโบราณ หนึ่งในขนมที่ขึ้นชื่อของชุมชนบ้านน้อย นั่นก็คือ ข้าวหมากสูตรโบราณทำจากข้าวเหนียวที่ผ่านการหมักด้วยจุลินทรีย์จากธรรมชาติ กระบวนการหมักอันเป็นเอกลักษณ์นี้ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ และเวลาหมักที่เหมาะสม เพื่อให้ได้มาซึ่งข้าวหมากสูตรโบราณของชุมชนบ้านน้อย ที่ให้รสชาติหวานหอม โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริง ชุมชนบ้านน้อยของเรา ได้เปิดประตูต้อนรับให้นักท่องเที่ยว มาร่วมกันทำกิจกรรมการทำข้าวหมากแบบดั้งเดิม ที่นี่คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำข้าวหมาก ตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนถึงขั้นตอนสุดท้าย ไม่เพียงแต่คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ เท่านั้น แต่ยังได้เคล็ดลับจากชาวบ้าน ผู้มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน ในด้านการทำข้าวหมากสูตรโบราณอีกด้วย มาร่วมกันดื่มด่ำไปกับวัฒนธรรมไทย และสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนบ้านน้อย เรียนรู้วิธีการทำข้าวหมากสูตรโบราณ ขนมไทยที่หวาน หอม และอร่อยจนลืมไม่ลง ได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย